ละครสั้นเรื่อง
เสร็จก็ไปตั้ง
โดนเพื่อนหลอกว่าตัดผมแล้วจะสวยมาแล้วนะคะ มาเลย มาหาพี่ชินโตะดีกว่า พี่ชินโตะอะไรหรอ ไม่มีอะไรไปละ เธอไปตัดผมไหม ไปตัดดีทรงอะไรดีอะ ทรงลิซ่าแบล็คพิงค์ป้าที่แบบ ผมสั้นอะเอาไหม เอา อยากตัดพอดีเลยเนี่ย
แช่ลงไปในน้ำนมพอใส่เสร็จก็เอามาชิมพอเอามาชิมเสร็จ
เท่สักหน่อย แล้วไม่ใส่วิกล่ะ
สีมาตกแต่งเพื่อ
โอ้ยตัดผมหน้าจะได้เหมือนจริงสุดไป
อร่อยอร่อยแล้วนี่เลย
ทรง อะไรดีตรงนี้แล้วกัน
ด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยจ้า
ไปใส่ลงไปในกะละมังเอาเท้ามาเกี่ยเกี่ยเกี่ยพอเอาเท้ามาเกี่ยเกี่ยเกี่ยเสร็จ
ตัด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  แกจะได้ผมสั้น <laughs> เธอเสร็จแล้วเป็นไงบ้างสวยเปล่า
เป็นขนมจีบ พอมาพักเสร็จก็ไปตั้งลงไปในกะละมังแล้วก็ไปแช่ลงไปในน้ำนมพอใส่เสร็จก็เอามาชิมพอเอามาชิมเสร็จก็เอาบอนสีมาตกแต่งเพื่อความสวยงามแค่นี้ก็จะได้เปาะเปียะแบบอร่อยอร่อยแล้วนี่เลย
นี่สวยเปล่าเหมือนไหม เหมือนดิแล้วก็สวยด้วย นี่เหมือนลิซ่าแบล็คพิงค์เลยเออขอบคุณไปหาพี่ชินโตะไป พี่ชินโตะ จะ จำได้ไหมไม่รู้อะ พี่ชินโตะ เธอเป็นใครเธอไม่ใช่
ดูด้วยนะจ๊ะเอาไข่หมูสองฟองไปใส่ลงไปใน
ส้มคนเดิมนี่
เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยพอเอาเท้ามาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเสร็จก็
เป็นเพราะแก
เป็นขนมจีบพอมาพักเสร็จก็ไปตั้งลงไปในกะละมังแล้วก็ไป
ออมสิน <laughs> อีส้มแกโดนหลอกแล้ว